ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ
ถ้าเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์มูลค่าของสัญญาทั้ง3ข้อนี้คงจะสูงไม่น้อย แม้ว่าจะไม่ได้มุ่งเป้าไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังแต่ก็เป็นทรัพย์สินมหาศาลของหอเทพสงครามยิ่งไปกว่านั้นนี่คือการรับประกันส่วนตัวของหลานซวนอยู่ที่มีต่ออยู่มู่เฉิน หลานซวนอยู่เม้มริมฝีปากและร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเขาเปิดมือทั้งสองข้างขึ้นในฝ่ามือของเขาย่าเงินครามที่มีลวดลายสีเงินและย่าเงินครามที่มีลวดลายสีทองปรากฏขึ้นพร้อมกันมีรัศมีสีทองและรัศมีสีเงินปรากฏขึ้นพร้อมๆกันโผล่ขึ้นมาจากฝ่ามือทั้งสองข้าง วิญญาณยุทธคู่งั้นเหรอดวงตาของอยู่มู่เฉินสว่างขึ้นและเขาก็ตะโกนว่ายังไม่พอ เมื่อแสงสีทองและสีเงินมาบรรจบกันบนหน้าอกของหลานซวนหยูและมีรัศมีหลากสีกระเพื่อมโดยมีหน้าอกของเขาเป็นศูนย์กลางเสียงหัวใจของหลานซวนหยูเต้นแรงขึ้นทันที แม้ระดับพลังวิญญาณยุทธของอยู่มู่เฉินจะสูง เขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความผันผวนของออร่าที่น่ากลัวและทรงพลังที่เกิดจากพลังสายเลือดได้เกล็ดมังกรหลากสีสันโผล่ออกมาจากร่างกายของหลานซวนหยูปกคลุมทั้งร่างกายของเขาในทันทีออร่าของเขาก็เปล่งแสงขึ้นมาไปสู่ระดับพลังอันยิ่งใหญ่ ทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธสายเลือดระดับสูงสุดดีมาก แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เจ้ามีเพียง5วงแหวนเท่านั้น ทันทีที่อยู่มู่เฉินพูดเช่นนี้เขาก็เห็นแหวนวิญญาณของหลานซวนอยู่วงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดผุดขึ้นมาจากเท้าของหลานซวนอยู่1 2 3 4 5ใช่เขามีวงแหวนวิญญาณเพียง5วงแต่วงแหวนวิญญาณทั้ง5วงที่โผล่ขึ้นมาต่อหน้าอยู่มู่เฉินนั้นมีสีแดงเลือดซึ่งแสดงถึงวงแหวนวิญญาณที่มีอายุ100,000 ปี ในฐานะผู้มีอำนาจระดับเทพที่แท้จริงอยู่มู่เฉินสามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตานี่คือวงแหวนวิญญาณแสนปีที่แท้จริง วงแหวนวิญญาณ100,000 ปีเป็นความฝันของวิญญาจารย์ทุกคนวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีหมายถึงความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ ในขณะนี้นายพลอยู่มู่เฉินดูเหมือนจะมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอและไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำไม่ใช่ว่าไม่มีใครมีแหวนวิญญาณอายุแสนปีแต่นี่มี5วงในเวลาเดียวกันและที่สำคัญกว่านั้นแม้แต่วงแหวนวิญญาณวงแรกก็ยังมีอายุ100,000 ปีนี่คืออะไรในประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยมีเช่นนี้ ดูเหมือนว่ามีเพียงอดีตผู้ก่อตั้งสำนักถังเท่านั้นถังซานเทพสมุทรซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์สมัยใหม่ แต่บรรพบุรุษถังซานดูเหมือนว่าเขาจะพัฒนาวงแหวนวิญญาณทั้งหมดของเขาให้ถึงระดับแสนปีในช่วงเวลาที่เขากลายเป็นเทพเจ้าเท่านั้น ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขามีวงแหวนวิญญาณเพียง5วงแต่วงแหวนวิญญาณทั้ง5วงนั้นอยู่ที่ระดับแสนปีแล้ว แม้แต่อยู่มู่เฉินก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไรสิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นอัจฉริยะอีกต่อไปนี่คือสัตว์ประหลาดตัวจริง หากพรสวรรค์ดังกล่าวไม่สามารถเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ได้แล้วคนประเภทไหนที่จะเป็นได้ สหพันธ์รู้ดีว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะสัตว์ประหลาดทั้ง7ของสื่อไหลเคอร์มีความสำคัญอย่างมากสำหรับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และแม้แต่กับสหพันธ์ด้วยซ้ำดังนั้นจึงเป็นที่เข้าใจกันว่าเมื่อเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์เปลี่ยนรุ่นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จำเป็นต้องรายงานต่อสหพันธ์ เหตุผลของการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ง่ายมากเนื่องจากในกาแล็กซี่หลงหม่ามีบุคคลที่ทรงพลังมากเกินไป โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จำเป็นต้องเลือกคนที่มีพรสวรรค์ที่ดีที่สุดสำหรับการฝึกฝนและมุ่งมั่นที่จะปลูกฝังให้เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพให้มากขึ้นเพื่อเผชิญกับความท้าทายในอนาคตที่อาจเกิดขึ้น วงแหวนวิญญาณ500,000 ปีไม่มีอะไรน่าเชื่อไปกว่านี้อีกแล้ว ยิ่งกว่านั้นเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขายังมีวิญญาณยุทธคู่ บนแขนทั้งสองข้างของเขามีวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือด5วงกล่าวอีกในหนึ่งนี่ไม่ใช่วงแหวนวิญญาณแสนปี5วง แต่เป็นวงแหวนวิญญาณแสนปี10วงถึงจะถูกต้อง เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงนับประสาอะไรกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แม้แต่หอจิตวิญญาณซึ่งมีงานวิจัยเกี่ยวกับวิญญาจารย์และวงแหวนวิญญาณมากที่สุดก็ยังทำไม่ได้ ในขณะนี้ออร่าที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของหลานซวนอยู่ไม่สามารถเทียบได้กับระดับราชาวิญญาณ5วงแหวนแม้แต่วิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวนก็ยังเทียบได้ คำตอบของความลึกลับถูกเปิดเผยในที่สุดอยู่มู่เฉินก็เข้าใจว่าทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงให้ความสำคัญกับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขามากเขาสมควรได้รับมัน ผู้สืบทอดโรงเรียนแห่งชีวิตผู้สมัครเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ผู้มีพรสวรรค์อันทรงพลังรัศมีทั้งหมดเป็นของเขาเพียงผู้เดียว ขนาดตอนนี้เขามีแหวนแค่5วงแหวนถ้าในอนาคตเขาจะมีพลังขนาดไหน เมื่อเขามีวงแหวนวิญญาณ9หรือ10วงในอนาคตนี่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ของโรงเรียนแห่งสื่อไหลเคอร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงพรสวรรค์ของเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ในอนาคตเป็นของขวัญที่พิเศษอะไรเช่นนี้ อยู่มู่เฉินรู้จักผู้นำคนปัจจุบันของเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ แม้ว่าทั้งคู่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพอย่างแท้จริงแต่เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถเทียบได้กับผู้ชายคนนั้นเลย ในอนาคตอันใกล้นี้ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาจะเติบโตขึ้นอย่างแท้จริงและคำสัญญาของเขาจะมีค่ามากกว่าทองคำเมื่อนึกถึงสิ่งนี้อยู่มู่เฉินก็ไม่ลังเลอีกต่อไปเขานั่งเอนหลังจิบชาต่อหน้าเขาแล้วสงบลงเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยในเวลานี้ ข้าคิดว่าเจ้าทำให้ข้าเชื่อได้สำเร็จข้ายอมรับสัญญา3ข้อของเจ้าแล้วข้าสัญญากับเจ้าได้เช่นกันเกี่ยวกับความลับของเจ้านี้ข้าจะเก็บเป็นความลับไว้ไม่บอกใครแม้แต่ในหอเทพสงครามมีเพียงข้าเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ การรักษาความลับนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าเจ้าจะบรรลุระดับเทพณจุดนี้อยู่มู่เฉินถอนหายใจและพูดอย่างจริงใจในแง่ของการฝึกฝนความสามารถแม้ว่าหอเทพสงครามจะได้รับทรัพยากรทั้งหมดจากสหพันธ์เพื่อสนับสนุนการฝึกฝน แต่ในท้ายที่สุดและก็ยังไม่ดีเท่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อย่างแน่นอน เขาถอดการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรและหยุดการแสดงวงแหวนวิญญาณของเขาหลานซวนอยู่รู้ว่าเขาชนะเดิมพันแล้วเขาไม่ลังเลที่จะเปิดเผยความสามารถของเขา และการเดิมพันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่มู่เฉินจะเห็นด้วยหรือไม่แต่เขาก็ยังมั่นใจมากในเรื่องนี้สิ่งที่เขาเดิมพันคืออยู่มู่เฉินให้ความสำคัญกับเขามากพอและเต็มใจที่จะเก็บความลับของเขาไว้หรือไม่ เขาโค้งคำนับอยู่มู่เฉินขอบคุณท่านนายพลอยู่ถ้าสามารถช่วยชีวิตอาจารย์นาน่าได้จะถือเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่ ส่วนอยู่จะจดจำมันไปตลอดชีวิตเมื่อใดก็ตามที่ท่านต้องการมันในอนาคตถ้าส่วนอยู่มีความสามารถข้าจะทำให้ดีที่สุด ตอนที่929หญิงลึกลับ อยู่มู่เฉินยิ้มด้วยความพึงพอใจโบกมือให้แล้วพูดว่านั่งลงก่อน หากเจ้าสามารถช่วยอาจารย์ของเจ้าได้จริงข้าแนะนำเจ้าอย่างหนึ่งจริงๆแล้วด้วยความสามารถของเจ้าที่ลานด้านในของโรงเรียนสื่อไหลเคอสามารถอยู่ได้แน่นอน เจ้าต้องเรียนรู้มากมายแต่ไม่ต้องรีบเร่งอายุ18เป็นช่วงอายุที่ดีที่สุดในการเป็นทหารข้าขอแนะนำให้เจ้าไปแนวหน้าและเรียนรู้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้บัญชาการเรือรบจริงๆไปชมสนามรบระหว่างดวงดาวที่แท้จริงใช้เวลาไม่เกิน 1-3 ปี 1คือการสร้างอิทธิพลของเจ้าในกองทัพและสะสมแต้มทางทหาร อีกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าสำหรับเจ้านี่ไม่ใช่ข้อบังคับ แต่อยากจะบอกกับเจ้าข้าเชื่อว่าเจ้าจะเติบโตเร็วขึ้นในอนาคต และจากเหตุการณ์นี้เจ้าควรรู้สึกได้ว่าแกเล็กซี่หลงหมาเป็นภัยคุกคามต่อเรามากเพียงใด เมื่อเราแก้ไขปัญหาของคริสตัลหลงหยวนได้หลังจากนั้นสงครามกับแกเล็กซี่หลงหมาก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เจ้าถือได้ว่ามีความเกลียดชังพวกเขาอย่างลึกซึ้งเจ้าสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อทำความคุ้นเคยกับพวกเขาและวางรากฐานสำหรับการเติบโตของเจ้า ในอนาคตเมื่อเจ้าแข็งแกร่งพอเจ้าก็สามารถจัดการพวกเขาได้สงครามครั้งนี้อาจจะกินเวลายาวนาน ตกลงข้าจะคิดเรื่องข้อเสนอแนะของท่านอย่างจริงจังแน่นอน หลานซวนอยู่พยักหน้าแล้วถามท่านนายพลอยู่ถ้าเราไปที่พื้นผิวของดาวฤกษ์เพื่อช่วยเหลืออาจารย์นาน่าท่านมีอะไรจะแนะนำบ้างหรือไม่ อยู่มู่เฉินรีตาลงเล็กน้อยและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต้องมีคนที่แข็งแกร่งยิ่งคนที่แข็งแกร่งระดับเทพมากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ในความจริงแล้วเครื่องตรวจจับดาว เคราะห์ที่บรรทุกโดยยานแม่ระดับดาวเคราะห์นั้น ทำได้เพียงการตรวจจับส่วนการดำเนินการในระยะใกล้ที่สุดประมาณ10 กิโลเมตรจากพื้นผิวดาวฤกษ์ ปัญหาแรงโน้มถ่วงนั้นแก้ไขได้ง่าย โดยโซ่แรงโน้มถ่วงของยานแม่ของเรานั้นแข็งแกร่งเพียงพอ แต่ภัยคุกคามที่สำคัญคืออุณหภูมิ พื้นผิวดาวฤกษ์ไม่คงที่อันที่จริงมันมาพร้อมกับความผันผวนที่ไม่แน่นอนบนพื้นผิวอุณหภูมิก็จะผันผวนตามไปด้วย ชั่วครู่หนึ่งอุณหภูมิเพียงไม่กี่พันองศาเท่านั้นและถัดมาขณะที่พื้นผิวเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นถึงหมื่นองศา เครื่องตรวจจับดาวเคราะห์ไม่สามารถอยู่ใกล้เกินไปได้ไม่เช่นนั้นจะเสียหายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นพลังวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจะมีประโยชน์อย่างมากในเวลานี้มันสามารถปกป้องเครื่องตรวจจับดาวเคราะห์ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และปล่อยให้มันเข้าใกล้พื้นผิวดาวได้มากขึ้น ที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อเราเข้าใกล้พื้นผิวดาวฤกษ์ก็ต้องมีคนเข้าไปเพื่อช่วยเหลือหากเรารู้จริงๆว่าเธอยังไม่ตายก็มีความเสี่ยงอย่างมากที่จะเข้าไปช่วยเธอให้ได้ในกรณีพลังงานระเบิดจากดวงดาวมีโอกาสมากที่เธอจะตายนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย มหาอำนาจระดับเทพสามารถทำได้อย่างน้อยมหาอำนาจระดับเทพที่แท้จริงก็สามารถมั่นใจได้ว่าพวกเขาสามารถอยู่บนพื้นผิวดาวฤกษ์ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อช่วยคนขณะเดียวกันพวกเขาสามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงและนำคนที่จะช่วยกลับมาได้ แรงโน้มถ่วงของดวงดาวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นสำหรับระดับของเราอาจารย์ของเจ้าคงได้รับบาดเจ็บสาหัสในตอนนั้นและเธอก็ถูกดูดเข้าไปเพื่อช่วยเจ้า แต่การตัดสินใจของเจ้าเป็นไปได้เธอเก่งเรื่องการควบคุมธาตุไฟ การควบคุมธาตุไฟระดับเทพที่แท้จริงนั้นเพียงพอที่จะทำให้ธาตุไฟมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับพื้นผิวดาวฤกษ์ได้ ดังนั้นเธออาจจะไม่ตายอย่างน้อยก็สามารถคงอยู่ได้ระยะหนึ่งคำถามตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บของเธอสาหัสแค่ไหน ข้ารู้เพียงว่าตามสามัญสำนึกแล้วถ้าเธอบาดเจ็บสาหัสแล้วตกลงไปดาวฤกษ์โอกาสรอดชีวิตก็ไม่สูงเว้นแต่เธอจะมีสมบัติที่สามารถปกป้องเธอไว้ได้หรือมีชุดเกราะระดับ6อักษร หลานซวนหยูสูดลมหายใจเข้าลึกๆอาจารย์นาน่าควรมีสมบัติระดับเทพบนร่างกายของเธอที่สามารถช่วยเธอปกป้องตัวเองได้ แก่นแท้ของเทพมังกรนั้นเป็นสมบัติที่ว่าแน่นอนว่าสัตว์ล่าสมบัติได้บอกเขาแล้วแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถพูดออกมาได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ควรมีความมั่นใจบ้างคุ้มค่าที่จะลอง อยู่มู่เฉินพยักหน้าตกลงข้ารู้ว่าเจ้ากังวลกลับไปก่อนเถอะข้าจะรีบกลับไปที่กองบัญชาการทหารทันทีเจรจากับทุกฝ่ายโดยเร็วที่สุด และพยายามขอให้สหพันธ์ให้คำตอบโดยเร็วที่สุดเพื่อช่วยเหลืออาจารย์นาน่าของเจ้าสิ่งที่เจ้าต้องทำตอนนี้คือกลับไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์และหาผู้เชี่ยวชาญระดับเทพมาช่วยเหลือเจ้าเพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งนี้ ข้าขอขอบคุณท่านนายพลหยูดวงตาของหลานซวนหยูเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยในที่สุดโอกาสที่จะช่วยเหลืออาจารย์นาน่าก็มาถึงขณะที่หลานซวนหยูกำลังสื่อสารกับหยูมู่เฉินแขกคนหนึ่งก็มาที่หอพักของเขา ถังเล่อรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูเพราะโดยธรรมชาติแล้วหลานซวนหยูไม่จำเป็นต้องเคาะประตูเมื่อเขากลับมาโดยทั่วไปแล้วเขาจะไม่มีแขกที่นี่เมื่อเขาเปิดประตูหอพักสิ่งที่ถังเล่อเห็นคือผู้หญิงสวมหมวกและผ้าคลุมหน้าก้มลงปกปิดใบหน้าของเธอ เมื่อเห็นสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อยเพราะเขารู้จักคนนี้ เมื่อเขาจัดคอนเสิร์ตที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ผู้หญิงคนนี้เธอนั่งอยู่ตรงกลางแถวแรกเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นสมาชิกอาวุโสอย่างแท้จริงของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ข้าเข้าไปได้ไหมเสียงผู้หญิงที่ไพเราะดังขึ้น เชิญเข้ามาได้ถังเล่อก้าวถอยหลังแล้วเปิดประตูห้อง ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาช้าๆเดินไปที่ห้องนั่งเล่นมองไปรอบๆและพยักหน้า หอพักสถาบันอยู่ได้ไหม ถังเล่อพยักหน้าก็สบายดีผู้หญิงคนนั้นถอนหายใจเบาๆตอนที่ท่านยังอยู่ที่นี่สถาบันการศึกษายังห่างไกลจากที่เป็นอยู่ตอนนี้ ในตอนนี้ร่างกายของถังเล่อสั่นท่านรู้จักข้าใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างใจเย็นถ้าข้าไม่รู้จักท่าน ท่านคิดว่าคนนอกสามารถเข้ามาในโรงเรียนสื่อไหลเคอได้ตามใจได้ไหม แม้แต่ประธานของสหพันธ์และผู้นำหอเทพสงครามก็ไม่มีคุณสมบัตินี้ท่านสามารถทำเช่นนี้ได้เพราะเดิมทีท่านเป็นคนของสื่อไหลเคอและนี่คือที่ของท่าน ถังเล่อขมวดคิ้วเล็กน้อยท่านหมายถึงข้ามาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอเหรอ จู่ๆเขาก็นึกถึงรูปปั้นในเมืองสื่อไหลเคอโดยไม่รู้ตัวผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอีกแต่ดึงเก้าอี้นั่งลงคราวนี้คุณคงมาที่นี่เพราะนาน่าข้าได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วท่านอยากจะช่วยเธอหรอผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างสงบ ใช่เธอเป็นอาจารย์ของซวนหยูซวนหยูกังวลมากเรื่องนี้แน่นอนว่าข้าต้องช่วยเธอ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าข้าจะเคยรู้จักเธอมาก่อนและมีความประทับใจในตัวเธอและเป็นความรู้สึกที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อข้ามีความรู้สึกในใจว่าข้าต้องช่วยเธอให้ได้ เป็นเช่นนั้นงั้นหรือเสียงของผู้หญิงแปลกเล็กน้อย ใช่ท่านต้องช่วยเธอจริงๆมันมีอะไรยิ่งกว่านั้นมันยากที่จะลืมถ้าช่วยชีวิตเธอไว้ได้จริงๆท่านก็คงจะจำมันได้ ถังเล่อขมวดคิ้วเล็กน้อยท่านอยากจะพูดอะไรกันแน่ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัวจะเป็นอย่างไรถ้าข้าไม่ปล่อยให้ท่านไปช่วยเธอ ท่านจะไม่ปล่อยให้ข้าไปงั้นเหรอ ทำไมล่ะเสียงของถังเล่อดังขึ้นเล็กน้อย หญิงสาวส่ายหัวอีกครั้งถ้าข้าไม่ต้องการก็ไม่มีใครในโลกนี้สามารถช่วยท่านได้ข้าสามารถหยุดสหพันธ์ได้ขัดขวางความพยายามในการช่วยเหลือเธอ ดวงตาของถังเล่อเปลี่ยนเป็นเย็นชาแสงสีทองจางๆพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและเขาพูดอย่างเย็นชาข้ารู้สึกได้ว่าท่านควรเป็นสมาชิกอาวุโสของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นสถานที่ที่เป็นกลางและใจดีไม่ใช่หรือไงทำไมท่านถึงมุ่งเป้าไปที่นาน่าเธอทำให้ท่านขุ่นเคืองหรือเปล่า ทำให้ข้าขุ่นเคืองงั้นเหรอแน่นอนว่าเธอทำให้ข้าขุ่นเคืองแน่นอนถ้าไม่ใช่เพราะเธอณจุดนี้เสียงของผู้หญิงคนนั้นก็หยุดชั่วคราวเธอยิ้มอย่างไม่เห็นค่า ลืมไปเถอะถึงแม้จะไม่ใช่เพราะเธอเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะเกิดขึ้นอยู่ดี ข้ามาที่นี่เพียงเพื่อระบายกับท่านสื่อไหลเคอจะช่วยซวนอยู่แน่นอนเพราะท้ายที่สุดมันก็เป็นเรื่องของท่าน เมื่อถึงจุดนี้เธอก็หยุดลุกขึ้นยืนอีกครั้งเผชิญหน้ากับถังเล่อและค่อยๆถอดหมวกที่อยู่บนหัวของเธอออกรูม่านตาของถังเล่อหดตัวลงทันทีและเขาก็ตกตะลึงเมื่อมองดูใบหน้าเธอ ท่านรู้จักข้าไหมหญิงสาวพูดเบาๆเป็นใบหน้าที่สวยงามมาก มีผมสีแดงเพลิงยาวสยายอยู่ด้านหลังศีรษะแต่ที่เห็นได้คือเมื่อมองจากตำแหน่งคอของเธอถูกปกคลุมไปด้วยเกราะโลหะสีชมพูและคลุมยาวไปถึงด้านล่าง
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า